เริ่มแล้วงานหล่อเทียนพรรษา ยกช่อฟ้าประจำปี 2568 แล้วงานนี้อยู่แค่จังหวัดนนทบุรีนี่เอง ใครว่างสามารถไปเดินได้นะ และที่นี่ก็คือวัดไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี แล้วซึ่งงานเขาจัดวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 เลยนะ แล้วไฮไลท์ของงานวัดนั่นก็คือของซื้อของขาย งั้นเรามาเริ่มร้านแรกกันเลยดีกว่า กับร้านเกาลัดเฮียดิ้ง เกาลัดคุณภาพดีคั่วให้เห็นสดๆ บอกเลยว่าน่าจัดกลับบ้านสักชุด ต่อมาแนทมะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงเบาใต้กับน้ำจิ้ม 6 อย่าง พอเห็นแล้วบอกเลยว่าน้ำลายหก ต่อมาเราไปปิ้งย่างกันบ้าง ที่ร้านเขามีเนื้อย่างโคขุน ลูกชิ้นเนื้อ เอ็นเนื้อข้าวเหนียว ใครเป็นสายเนื้อสามารถไปซื้อได้นะ ต่อมาร้านเจ๊กุ้งไก่แซ่บเป็นไก่ทอดสไตล์เกาหลีบอกเลยว่าอร่อยมาก ต่อไปเป็นร้านไก่ย่างลุงแกละไก่สดสะอาดถูกหลักอนามัย แล้วลุงเขาย่างไก่ต่อหน้าต่อตาให้เห็นกับตาเนื้อเลยนะ แล้วน้ำซอสที่ทานะ บอกเลยว่าฉ่ำมากเห็นแล้วน้ำลายหกต่อมาเป็นของหวานกันบ้าง กับร้านปังนึ่งไส้ทะลักนึ่งร้อนๆไส้แน่นๆ บอกเลยว่าอร่อยทุกวันไส้ก็เยอะพ่อค้าก็ยิ้มเก่ง ทุกคนต้องมาซื้อแล้วนะ ร้านต่อไปเป็นร้านที่ผมชอบมาก กับร้านลูกชิ้นรักรสลูกชิ้นหมูเนื้อแน่น ๆ กับน้ำจิ้มรสเด็ด บอกเลยว่าแซ่บบาทพอซื้อลูกชิ้นแล้วเขามีผักให้คีบด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมไปคีบกันนะ ต่อไปสถานีเยลลี่ 10 บาทซื้อ 5 แถม 1 ขวัญใจเด็กๆ เด็กๆ คนไหนเจอสามารถจูงมือพ่อกับแม่ไปซื้อได้นะ ต่อไปร้านสโลชาหมึกย่าง หมึกหอมหอมหวานหวานๆกับหอยนึ่งไม้ละ 25 บาท อร่อยมาก เมฆแนะนำ ต่อไปร้านขนมจีนราชบุรี น้ำยาหอมหอมๆแซ่บๆ เหมาะสำหรับคนชอบกินเส้น แล้วทางร้านเขาก็มีผักให้คีบตั้งมากมาย ทุกคนสามารถไปคีบกินกันได้นะ แล้วร้านนี้เหมาะกับเด็กมากๆ ระบายสีเริ่มต้นแค่ 20 บาท แล้วร้านนี้มีรูปแบบตั้งมากมาย ผู้ปกครองสามารถจูงมือลูกไประบายสีได้เลย ต่อไปเราพาไปกินของหวานกันบ้าง กับร้านเอบิเกลไอศครีม 2 รสชาติกับกล้วย 2 สี ใครผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมซื้อกันนะ ต่อไปร้านเจ๊พรกระทะร้อนซีฟู้ดอร่อยจนกระทะไฟลุกเลย ขนมลาป้าพร้อม หวานมันกรอบอร่อย เหมือนยกภาคใต้มาไว้ที่นี่เลย ซึ่งลุงเขาก็ทำให้ดูด้วยนะ ถัดไปร้านขนมชั้นบางเตย มีทั้งขนมถ้วยและขนมชั้น บอกเลยว่าฉ่ำมาก และอีกหนึ่งของหวานเป็นช็อกโกแลตฟองดู ที่เอามาร์ชเมลโล่ไปจุ่มกับช็อกโกแลต และอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ตเป็นลูกๆ ใส่ไว้ในถ้วย แล้ว on top ด้วยผลไม้ ฟรีน้ำผึ้งและคอนเฟลกทุกถ้วย ถูกใจใครหลาย ๆ คนที่ชอบโยเกิร์ต แล้วทางร้านก็มีถังหูลู่ด้วย บอกเลยว่าไม้ใหญ่มาก กินไปเลยคนเดียวสะใจสุด ๆ ทางวัดไม่ได้มีแต่ของกิน แต่มีของเล่นอย่างอื่นด้วย เพื่อนๆสามารถไปเดินกันได้ ภายในวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2548 ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ และ repost ให้ด้วย